สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เข้าสวนมาหาผักกินเหมือนเดิมนะคะ มาหาผักกินเหมือนเดิมนี่ ยายจะพยายามเด็ดไปเพื่อที่จะไม่ให้เขาโต เนาะ ขึ้นเองเด้อนี่ ขึ้นเอง ไม่ได้ปลูก นี่น่าจะหักยอดนะ อันนี้หักยอดเห็นไหมเอ้ยไม่ใช่หัก มันเน่า มันขึ้นมาด้านล่างนี่ เออ ก็โอเคอยู่นะ อืม ยอดเน่า เดี๋ยววันหลังเอาอะไรมาตัด เอามีดมาตัดออก อย่างละนิดอย่างละหน่อย พอ ผักกาดแก้วในนี้ ถอนไป วันนี้ยายจะตำขนมจีน น้ำยา เอ้ย ตำขนมจีน เอ่อ ใส่กระชายนะคะ สาระแหน่มันเข้ากันไหมเพื่อนๆ สาระแหน่เข้ากันไหม แต่เคยกินกับขนมจีนมันก็เข้านะ เด็ด เด็ดยอดไป โอ้โหเพื่อนๆเลย ลองมายอดนี้กับยอดนั้น ว่ามันจะรสชาติยังไง ไว้เพื่อนๆ โอ้ยดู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  อันนี้แก่แล้วไม่เอาไว้ทำชา เอาอ่อนๆ ยิ่งเด็ดมันก็ยิ่งแตกเด้อนี่เห็นไหมนี่ ว้าย ไม่มีผักอะไรให้เรากินแล้วในสวน อันนี้ก็เริ่มแก่แล้ว โอ้นี่อันนี้กำลังสวย เอาไปก็กินไม่หมดนี่ ทำไง ดึงเอา มันใหญ่เกิน ดึงเอาทีละใบ ดึงเอาทีละใบ เออ ที่เหลือมันเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันไปเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าเราเก็บไปก็กินไม่หมด มันเยอะเกิน เอาไปแค่พอกิน ค่อยดูว่ามันจะเป็นยังไง มันยังไม่แก่ อันอื่นมันแก่หมดแล้ว อืม <laughs> สูตรเยตะ อือว้าย น่ารักแท้ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเก็บไปให้กระต่าย นี่ อันนี้มันแก่แล้วเนอะ จะออกดอกแล้ว เอาถั่วลันเตาหน่อยนึง อืม ผักชีนะนี่ เดี๋ยวจะโรยไว้ใหม่อีกผักชีนั่น หาพื้นที่ก่อน อันเก่าแก่แล้ว แม่จะไปโรยไว้กับพวกนี้แหละนี่ ดูดิ มาเข้าสวนที ยาวเลย เดี๋ยวขอเก็บถั่วลันเตานิดนึงก็พอละ ดูถั่วลันเตาที่มันไม่สมบูรณ์กับที่มันสมบูรณ์ยังเขียวอยู่เลยนี่ มาหาดูยอดตั๊กแตนแก่หมดแล้ว แต่ว่าเนี่ยถ้าตัดออกมันก็ขึ้นมาใหม่เพื่อนๆนะ นี่ไงนี่ไง แต่ช่วงนี้ต้องเลือกดูเวลาเก็บเพราะว่า ไอ้อะไรนะเพลี้ยมันเยอะ หน้าร้อนนะ มันไม่เหมือนหน้าหนาว อืม ไปอันนี้นิดอันนั้นหน่อย ตำขนมจีนกินผักได้เยอะอยู่ เห็นบางคนเขาก็ ว่ากินนะดอกแต่ยายไม่เคยกินเด้อ ดอก น่าจะคล้ายดอกสโหน่เนาะ ลวกขนมจีน ลวกกุ้ง เดี๋ยวจะทอดจิ้งหรีดด้วยนะคะโอ้ยอันนี้ก็อันนี้ก็เตรียมตำนะคะนี่ ตำพริกกับกระเทียมให้ละเอียดแล้วนะคะแล้วก็ใส่กระชายลงไปตำ ตำเหมือนส้มตำเลย แต่เราไม่ใส่เส้นเราใส่เส้นขนมจีนแทน นี่ตำไม่ต้องละเอียดมากหรอกกระชายทีนี้ก็ปรุงรสเลยนะคะ ชอบเค็มชอบเปรี้ยวชอบหวานก็ ใส่ลงไป มีมะเขือเทศอยู่สามลูก ทีนี้ก็เดี๋ยวไปเก็บเอาในสวนและวันหลัง เนาะ บีบมะนาว ใส่น้ำตาล น้ำปลา น้ำปลาร้า ผงนัว เสียงดังหน่อยเด้อยายเปิดเครื่องดูดอากาศทอดจิ้งหรีด อร่อยอร่อยอร่อยเพื่อนๆ ใส่ลงไป ใส่ลงไป เพื่อนๆเลย มากินด้วยกันเด้อ แซ่บ แซ่บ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 หลาย อืม เสร็จแล้วจ้า เพื่อนๆจิ้งหรีดทอดด้วยโอ้โหสุดยอดมาเด้อมาเด้อ ใครจะกินก็ตามมา มาช้าหมดนะคะ ไม่รอแล้ว ทอดแบบประหยัดประหยัดจิ้งหรีด กิโลหนึ่งอันนี้กินรอบสาม <laughs> รอบสี่รอบห้าตามมา ไข่เต็มท้อง สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆโอ้ยผมกระเซาะกระเซิงเลยวันนี้มา ลมแรงด้วย กินข้าวเสร็จว่าเอ้ยกินยำเสร็จว่าจะไป ถอนหญ้าตรงนั้นไม่รู้ว่าทันหรือเปล่าตอนเย็นจะต้อง ไปเดินออกกำลังกาย อร่อยมากเพื่อนๆลองตำกินดู มันได้กลิ่นกระชาย รสชาติน้ำยาน้ำยา <laughs> ยาตั๊กแตนก็ มันมันกรอบๆเด้อเพื่อนๆ ยายก็บอกทุกครั้งนะ เอฟ ซี ก็ถามทุกครั้ง <laughs> รสชาติ ดอกกุหลาบ ฝาดนิดๆเหมือนผักแม็ก เคยกินผักแม็กไหมอืมนั่นแหละ กินกับลาบอร่อย บางคนเขาก็กินได้ดอก ดอกไอ้ อันนี้ แต่ยายยังไม่เคยกิน ทอดไข่เนาะ ผักเคล กินไปวันละยอดสองยอด เพื่อสุขภาพ อืม สาระแหน่ คิดถึงกุ้งเต้นเนี่ย สมุนไพรทั้งนั้นเลย <laughs> เพื่อสุขภาพสมุนไพรทั้งนั้นเลย สาระแหน่กระชาย อืมเผ็ด อืม กินจิ้งหรีดแก้เผ็ดอม อืม เป็นไง อืมอ่ะแค่นี้แหละ บ๊ายบายคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ